ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่กันที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่เกาะสมุยนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อรถเช่าแล้วก็เดินทางไปเกาะสมุยกันดีกว่านะครับ ไปดูกันนะครับว่าทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับไป
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. She at the back row. All I really take is a little taste. Island girl, blue eyes with a little bass. Here for the thrill, I don't need a chaser. Wanna vibe at the getaway. Shimmy, shimmy, yeah, I got the semi four way.
เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ขับรถกันมาอย่างที่ท่าเรือเฟอร์รี่กันแล้วนะครับท่าเรือของเรามีชื่อว่าซีทานเฟอร์รี่นะครับเพื่อข้ามไปยังเกาะสมุยนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมขึ้นเรือโดยการนำรถของเราข้ามไปยังเกาะด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 600 กว่าบาทนะครับตอนนี้เรากำลังต่อคิวเพื่อข้ามไปยังเกาะนะครับ ไป
Times, live in the moment, feel like summer.
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับ ก็คือรถอะขึ้นเรือไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สแกนบัตรผ่านเพื่อไปยังเรือนะครับนู่นเรือเราอยู่นู่นนะครับ
Chandelier, limousines. Really think I'm seeing things.
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ บนเรือก็จะมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็เป็นห้องแอร์ร้านอาหารให้เราได้แบบนั่งพักผ่อนชิลๆกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นวิวนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปหาที่นั่งก่อนนะครับ เราจะใช้เวลาน่าจะไม่เกินชั่วโมงนะครับ เพื่อข้ามไปยังเกาะสมุยนะครับไป
The visa, really talking to a real life Mona Lisa. Jesus pieces hanging off the fleece. So much going on, it's hard to focus on the features. I got one, too many, I'm going. Two, too crazy, and I got three bad ones and they ready. Four, a good time, so now it's five. In the way we left at. Six. Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like
ทุกคนครับเราใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ เราก็นั่งเรือกันมาถึงที่เกาะสมุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไปดูกันครับว่าในวันนี้ผมจะ ไปกินข้าวที่ไหนแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ และในคืนนี้ผมพักที่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับไป เรามาแวะทานอาหารกลางวันกันที่ร้านเสบียงเลนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารใต้ชื่อดังของเกาะสมุยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป หาโต๊ะนั่งกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราขับรถขึ้นมาที่จุดชมวิวหินซ้อนนะครับ หรือพิกัดแลนด์มาร์กใน GPS นะครับ ก็คือ Overlapping Stone นะครับ ค่าที่จอดรถนะฮะคันละ 40 บาทนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีอยู่ด้านในอีกนะครับที่จอดรถนะฮะทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับ เพื่อนๆขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวหินซ้อนกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยเหมือนที่เขาถ่ายรูปกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่านะครับไป จุดนี้นะครับเป็นอีกแลนด์มาร์คสำคัญของเกาะสมุยที่เพื่อนๆ ถ้ามาเที่ยวเพื่อนๆจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินให้ได้นะครับ ถือเป็นอีกแลนด์มาร์คสำคัญมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้หอบแล้วอะ ข้าวที่กินมาก็คือย่อยไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหินซ้อนกันแล้วนะครับ ชื่อว่า Overlapping นะฮะ Stone นะครับ นี่ดูดิ สวยมากนะครับ เป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ดู สวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะครับ ผมพักโรงแรมศิลาวดีพูลสปารีสอร์ทนะครับ ผมพักด้วยกัน2คืนนะครับนี่นะครับ เราเตรียมเช็คอินเพื่อเข้าห้องพักกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คอินกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องของเราเลยนะครับ ห้องของเราหมายเลข 25 นะฮะบอกเลยว่าห้องวิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันดีกว่านะครับป่ะ ว้าว นี่เป็นผลไม้มีผลไม้ให้ด้วยนะครับ นี่ ต้อนรับ welcome วิศวะพาเที่ยวนะครับ เตียงนอนของเรานะครับ นี่ ทุกคนดูวิวหน้าห้องพักซี่เขาบอกว่าห้องนี้นะครับเป็นห้องที่วิวสวยที่สุดนะครับ นี่ วิวสวยมากนะครับ วิวสวยมาก ดู สวยอะไรขนาดนี้ นี่เป็นห้องน้ำนะครับว้าว มีอ่างให้แช่ด้วยนะครับดูวิวสิดูวิวสิ ว้าว วิวหลักล้านจริงๆนะครับ นี่นะครับชุด afternoon tea นะครับโอ้โหดูน่ากินมากเลยนะฮะ ก็คือแต่ละเมนูก็จำไม่ได้แล้วนะ <laughs> เมื่อกี้พี่เขาบอกก็คือเยอะมากนะครับดูดิ ดูวิวดูวิว สวยอะไรเบอร์นี้นะครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality.
ตอนนี้เวลาประมาณ 6:48 น.นะครับมากินข้าวเย็นที่มืดมากๆนะฮะ เพิ่งพักผ่อนเสร็จนะครับโหวิวอาหารเย็นแบบอลังมากดูครับ วิวสวยมากเลยนะครับอลังมากอลัง มาก
Step out the line like this a probate. You hit the line and try to locate. This for the time, got time for no.
ทุกคน ตอนนี้อาหารเย็นมาแล้วครับดูไฟ <laughs> ด้วยความที่มากินมืดนะครับต้องใช้ไฟช่วยนะครับ บอกเลยว่าซีฟู้ดชุดใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ บอกเลยว่าจุกๆมีปูมีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยนะครับแบบ จุกๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แซลมอนด้วยนะครับนี่ไอ้เต้ากุ้ง ตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่านะครับไป
I feel fine. Oh my, oh my. Chandelier, limousines. Really think I'm seeing things. Read the line.
สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 7 โมงนะครับเรากำลังเดินไปยังห้องอาหารนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับผมมีแผน one day trip ไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองนะครับซึ่งเป็นอีกไฮไลท์ของเกาะสมุยเลยนะครับตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็รอรถจากทัวร์ที่เราซื้อไว้นะครับมารับที่พักนะครับเพื่อไป เที่ยวยังเกาะนะครับ
Shimmy, shimmy, yeah, I got the semi four weight. Don't step out the line like this a probate. You hit the line and try to locate. This for the time, got time for no day. War. Too many, I'm going. Too crazy, and I got bad ones and they ready. A good time, so now it's in the whip we left at.
ตอนนี้เราก็นั่งรถตู้ของทัวร์นะครับมาถึงกันที่ท่าเรือกันแล้วนะครับท่าเรือรังสี สมุยสปีดโบ๊ทนะครับนี่นะครับเป็น จุดพักก่อนขึ้นเรือนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นจุดบริการของทัวร์ของเรานะครับ มีเคาน์เตอร์มีอาหารให้เราทานด้วยนะครับนี่นะครับเป็นอาหาร นี่นะครับ เราขึ้นเรือประมาณ9โมงนะครับ ตอนนี้ก็8โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวรอขึ้นเรือไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ
Heck of a night in Toronto. She said, boy, you in Morocco. Pearl white mention in the top gold. Fill up my cup with the pop, whoa. High off life in the spot, though. Running up the visa, really talking to a real life Mona Lisa. Jesus pieces hanging off the fleece. So much going on.
เรานั่งเรือจากท่าเรือนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เราก็มาถึงกันที่เกาะว่าวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดแรกนะครับของ one day trip หมู่เกาะอ่างทองในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเกาะนี้นะครับเราสามารถดำน้ำดูปะการังหรือจะว่ายน้ำชิลๆก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ของเกาะว่าวนะครับ หลายคนถามใช่ไหมครับว่าทำไมไม่ลงน้ำซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมไม่ถนัดเลยจริง ๆนะครับ ก็เลยแบบให้พี่ที่มาด้วยนะครับ ลงไปเก็บบรรยากาศใต้น้ำมาให้นะครับ ไปชมกันดีกว่านะครับ ว่าปะการังจุดนี้ปะการังที่เกาะว่าวจะสวยขนาดไหนนะครับไป จากเกาะว่าวเมื่อกี้นะครับ เรามากันที่เกาะสามเส้านะครับ นี่นะครับไฮไลท์ของเกาะนี้ครับก็คือการ พายเรือคายักนะครับ นี่นะครับพายเรือคายัก ไปเที่ยวตรงนี้นะครับ มาเที่ยววันนี้นะครับ น้ำใสมากๆเลยดูดิ โคตรดีเลยนะครับถือเป็นอีกกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นบันไดเพื่อไปยังจุดชมวิว ลากูนนะครับ เพราะว่าเป็น เขาเรียกเหมือนว่าเป็นอ่างน้ำอยู่กลางหุบเขาอะครับ สีเขียวมรกตนะครับ ถือเป็นอีก แลนด์มาร์คที่บนเกาะแม่เกาะนะฮะ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ สวยปะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปยังจุดชมวิวด้านล่างนะครับโหบันไดแบบ เกือบ 90 องศาเลยนะฮะ เราจะเห็นน้ำได้ใกล้มากเลยนะฮะ แต่ทางลงแบบ ทรหดมากเลยนะครับ นี่นะครับ ทะเลใน เกาะแม่เกาะนะครับ เราเดิน ลงมาจากจุดชมวิวด้านบนเมื่อสักครู่นะฮะ น้ำใสแล้วก็สีฟ้ามากเลยนะครับ หลังจากที่เรากินอาหารกลางวันนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่กลางวันหรอกก็ บ่าย 2นะครับ ที่เกาะวัวตาหลับนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ วิวแบบอลังการมากอะ่ะ แต่ทางขึ้นก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ไม่แพ้กับทะเลในเลยนะฮะ พร้อม ปะ ลุย เหลืออีก 300 เมตรนะครับ เราจะถึงจุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวจุดที่ 5 นะครับ อีก 50 เมตรถึงจะจุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ แต่วิวตรงนี้ก็สวยมากเลยนะ แต่ดูเหงื่อด้วย เต็มเบ้าตา
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace
อันนี้เป็นทางขึ้นจุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สวยมากนะครับ ดูสิ เป็นมุมแบบว่า TikToker หรือว่า influ ชอบถ่ายวิดีโอกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ เดินลงเดินขึ้นตรงนี้ครับ สวยมากเลยนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมายังจุดชมวิวผาจันจรัสแล้วนะครับ คุ้มค่ากับ ความเหนื่อยนะฮะ <laughs> นี่นะครับ วิวสวยมากนะครับ
Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like Summertime.
ตอนนี้เราก็เดินลงมายังด้านล่างกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เดินขึ้นไปยังจุดชมวิวผาจันจรัสนะครับ ก็คือซึ่งเป็นอีกจุดชมวิวที่สวยมากๆของ หมู่เกาะอ่างทองเลยนะครับ และมันก็คือเหมือนเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าพวกบล็อกเกอร์ influ ต่างๆนะครับ ชอบมาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ ผมมาที่นี่ก็เพราะดูจากรีวิวจากเพื่อนๆบล็อกเกอร์นั่นแหละครับ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเกาะสมุยมีเวลาว่างสักหนึ่งวันนะครับ และไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ผมว่าหมู่เกาะอ่างทองถือเป็นอีก one day trip ที่ เหมาะแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าหมดแรงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว เรากำลังจะไปนั่งเรือเพื่อกลับไปยังที่พักของเรานะฮะไปกันดีกว่านะครับไป
Can't remember anything, but I know we got lit, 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 lit. Good times. Live in the moment, feel like summertime. Obsessed with nature, not the world mine.
ตอนนี้เราอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากไปเที่ยวเกาะกันมาทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้หิวแล้วนะฮะชุดอาหารเย็นของเราในคืนนี้นะครับ ก็คือชุดชาบูนะครับ และเราก็พักที่โรงแรมศิลาวดีเหมือนเดิมนะฮะนี่ชุดชาบู นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่มีกุ้งปลาหมึกหอย ปลาหมูมีครบนะครับ น้ำซุปของเรานะครับหม่าล่ากับ น้ำใสนะครับ ว้าว กินชาบูท่ามกลางบรรยากาศ ริมทะเลพร้อมสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปกินชาบูกันดีกว่านะครับ หิวแล้ว ทุกคนและนี่เป็นเซตอาหารเช้าของเราในวันนี้นะครับ ว้าว น่ากินมากเลยนะครับ ผลไม้ขนม ไข่ดาวเพียบเลยนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินมาที่ beachfront ซึ่งเป็นชายหาดส่วนตัวของทางที่พักนะครับ นี่นะครับก็คือหาดนี้จะอยู่ท้ายที่พักเลยนะครับ เรามาปิกนิกกันที่ริมชายหาดนะครับถือเป็นอีกไฮไลท์แล้วก็เป็นกิจกรรมของทางที่พักนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยนะถ้าเพื่อนๆมา พักที่นี่นะครับน้ำใสมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ปิกนิกแล้วก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันดีกว่านะครับไป หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากที่พัก silavadee pool spa resort กันแล้วนะครับตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่หินตาหินยายนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คยอดฮิตอีกจุดนะครับของเกาะสมุยที่ไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของหินตาหินยายกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในบริเวณหินตาหินยายกันแล้วครับแต่เราเห็นหินตาแล้วนะครับนั่นไงเห็นปะจะมีแท่งโดดๆขึ้นมานะครับนี่ ตอนนี้เรากำลังหาหินยายนะครับนี่เราเจอหินยายแล้ว
ต้องถ่ายวิดีโอแต่น้ำแตกไง
นี่นะครับหินยาย ทุกคนเมื่อกี้ผมไปอ่านข้อมูลเรื่องหินตาหินยายมานะครับ เป็นหินตาที่เกิดเป็นหินตาหินยายที่เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะครับซึ่งหินตานะครับก็จะเป็นแท่งหินตั้งขึ้นนะครับก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายของ อวัยวะเพศชายนะครับและส่วนฝั่งหินยายนะครับก็จะมีลักษณะของหินนะครับที่คล้ายกับ อวัยวะแล้วก็เรือนร่างของผู้หญิงนั่นเองนะครับถือเป็นอีกจุดเช็คอินที่แบบว่าน่าแปลกใจนะครับว่าธรรมชาติสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาให้เราได้ท่องเที่ยวกันได้นะฮะเพื่อนๆถ้ามาเที่ยวเกาะสมุยนะครับอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะครับ จากจุดที่เที่ยวหินตาหินยายเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้เรามาถึงที่พักคืนที่3นะครับคืนสุดท้ายที่เกาะสมุยนะครับเราพักกันที่ Wild Cottage นะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปยังบนห้องพักของเรานะครับที่นี่ถือเป็นอีกที่พักที่เป็นแบบว่าสไตล์บาหลีมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องพักของเราในวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าห้องของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นเตียงนอนนะครับ นี่เตียงนอนนะฮะ เป็นโอเพนนะครับ มีจากุซซี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับ มีพูลวิลล่าส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ให้เรานั่งจิบชาจิบกาแฟหน้าห้องพักได้อย่างสบายใจเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกห้องที่มุมค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ครับตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องครัวของเราดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นห้องครัวนะฮะ มีห้องครัวส่วนตัวให้ด้วยนะครับ แถมมีมินิบาร์ให้เรานั่ง จิบเครื่องดื่มเย็นๆชมวิวทิวทัศน์นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นวิวทะเลนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปหินตาหินยายก็จะอยู่โซนนี้แหละนะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ Wild Cottage นะครับ ถือเป็นอีกที่พักที่ถ้าเพื่อนๆสนใจ feel บาหลี มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อมาพักที่นี่ได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะครับ ร้อนมากนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะครับ ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดตรงไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะครับ เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อเย็นในวันนี้นะครับ เรามาทานอาหารเย็นกันที่ร้าน Oyster Bar นะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Oyster Bar นะครับ ก็คือจุดเด่นของร้านนี้ครับ ก็คือหอยนั่นเองนะครับ นี่ชุดหอยมาแล้วครับ เมนูเรามาครบแล้วนะครับ โอ้โห หอยเพียบเลยนะฮะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรามา เดินเล่นกันที่ถนนคนเดินเฉวงนะครับ เป็นอีกถนนคนเดินที่ ใหญ่พอสมควรของเกาะสมุยนะครับ มีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารการกินนะครับ แล้วก็ ของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินเล่นแล้วไปหาของกินกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เมาของกินมากแบบของกินเยอะมากนะครับค่ำคืนนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับ วันสุดท้ายที่เกาะสมุยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดชมวิวลาดเกาะนะฮะ ซึ่งเป็นอีกจุดชมวิวริมหน้าผาที่สวยมากๆนะครับ ของเกาะสมุยเลยนะฮะ นี่นะครับเรานั่งอยู่โขดหิน ริมผา ชมวิวริมทะเลนะครับ ชิลมากๆเลยนะครับ มาเที่ยวเกาะสมุย 4 วันแล้วนะครับ วันนี้แบบฟ้าครึ้มมากนะครับ มีแววว่าฝนจะตกนะครับทริปสมุยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนนั่นเองนะฮะ ก็เที่ยวไปเรื่อยนะครับ อยากแวะไหนก็แวะนะฮะ ก่อนขับรถกลับนะครับ เรามาแวะกินไอศครีมที่ ร้านที่อยู่บนจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับ ร้านไอศครีมนะฮะ ทำไม Fresh Coconut Ice Cream นะครับ นี่นะครับเราได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชุดนี้ 30 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันดีกว่านะครับไป จากหาดเฉวงเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ เจดีย์เขาหัวจุกนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิว ของเกาะสมุยนะครับ จุดนี้นะครับสามารถดูเครื่องบินขึ้นลงได้นะครับ เพราะอยู่ใกล้สนามบินนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินบันไดขึ้นไปยังยอดภูเขานะครับ นี่เห็นยอดเจดีย์แล้วนะครับ นี่ยอดเจดีย์คืออันนี้นะ นี่นะครับยอดเจดีย์ เดี๋ยวเราขึ้นไป กราบไหว้สักการะกันดีกว่านะครับ จบทริปเที่ยวเกาะสมุย 4 วัน 3 คืนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในทริปนี้นะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปเช็คอินตามจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกทริปที่มาเที่ยวเกาะสมุยครั้งแรกของผมแล้วประทับใจมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลวิวทิวทัศน์ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ บอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยยังมีสถานที่สวยๆแล้วก็มุมเขาเรียกอะไรมุมหลักล้านรอเราอยู่อีกเพียบเลยนะครับ แต่ว่าดีมากจริงๆนะครับ บอกเลยว่ามาเที่ยวตามรอยแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนกด Subscribe ให้กับช่องวิศวะพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งให้กับเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย